ขอซูชิหน้าปลาแซลมอนที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้า
โอ้โห น่าอร่อยชะมัดเลยทุกคนวันนี้กินให้เต็มที่เลยนะ
อืมแปลกจังพี่ฝนเลี้ยงอาหารเนี่ย
พี่ฝนไม่ได้เลี้ยงสักหน่อย
อ้าวแล้วใครเลี้ยงอ่ะ
ไม่มีใครเลี้ยงจ่ายกันเอง
อ้าวนึกว่าพี่ฝนจะเลี้ยงซะอีก
โบ้นายกินอะไรน่ะ
บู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 
เออโบ้กินไก่ทอดงั้นเหรอ
ไก่ทอดสูตรพิเศษของร้านซูชิเขา
แล้วปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรงั้นเหรอ
ฉันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมา
โอ้โห มีกุ้งมังกร เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน พี่เอก
ฮะ
นั่นเมนูอะไรน่ะ
เขาบอกว่าเมนูพิเศษอ่ะ
เมนูพิเศษงั้นเหรอ
อื้อหืออื้อเผ็ด
โอ้โห ดูท่าทางน่าจะอร่อยน่าดู
เฮ้ยเผ็ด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 
กินเข้าไปได้ยังไงนั่นวาซาบิไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ววาซาบิกับน้ำชา
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนกินกันอิ่มแล้ว เดี๋ยววันนี้พวกเราจะต้องไปที่สนามบินนะ
อ้าวเราจะไปทำไมสนามบินน่ะ
ก็อาจารย์ม่าเหมียวบอกว่าให้ฝากส่งของให้หน่อยอ่ะ
ส่งของที่สนามบินเนี่ยนะ
ใช่แล้ว คุณลุงคะ เดี๋ยวคราวหน้าพวกเราจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
มาเร็วเข้าพวกเรา
ไปไหนต่อพี่ฝน
ไปสนามบินไง
ไปเลยเหรอ
ใช่ต้องไปสนามบินเลย อาจารย์ม่าเหมียวบอกว่าของที่จะส่งอยู่ที่ airport แล้ว
ของที่จะส่งอยู่ที่ airport เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่รบกวนให้ไปส่งให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ม่าเหมียวน่ะนะเดินทางนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศแล้วล่ะ
ฮะที่เขาจะไปไม่ค่อยอยู่ที่ซากุระเลยหรือไงเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ก็ไปอยู่เนี่ยพี่ฝนเป็นคนขับไม่ใช่เหรอ
ฮะเออใช่จริงด้วยเอาล่ะ let's go ไปสนามบินเมืองซากุระกันดีกว่า
บูบูบ
อ๋ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนไฟแดง
ู นั่นพี่สาวคนสวยเขาเดินข้ามถนนอยู่นี่นะ
ข้ามถนนอยู่ระวังกันให้ดีๆด้วยนะจ๊ะขับรถขับลาดีๆเข้าใจหรือเปล่า
รีบเลี้ยวไปก่อนที่เขาจะเดินมาทางนี้พี่ฝน
<laughs> มาเร็วเข้า โหนั่นไงถึงสนามบินแล้ว
สนามบินแห่งใหม่ใหญ่โตมากเลยดูดิ
โอ้ดูด้านสิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นทางนี้ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็ลงทางนู้น
อ๋อนี่ไงสนามบินใหญ่โตมากเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะพวกเรา
วันนี้ไม่ค่อยมีคนหรือไงนะ
อืมแปลกๆชะมัดนะเดี๋ยวก่อนเขาจอดตรงไหนอ่ะ
ก็จอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้ได้ที่ไหนเราจะต้องจอดแอบๆหน่อย
จอดแอบๆไปทำไมอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเพื่อนเขาก็จะมาขึ้นขึ้นเครื่องบินไง
แต่ยังไม่มีใครมาสักคน
โหสนามบินใหญ่โตมากเหรอ
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ยังกินไม่เสร็จเลย
อาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าของอยู่ที่ airport แล้ว
แล้วทำไมของอยู่ airport แล้วเราต้องมาส่งให้ด้วยอ่ะ
ก็เราจะต้องมาเขียนชื่อที่อยู่ให้เขาไง
ทำไมคนนั่งอยู่ตรงนี้เยอะจังอ่ะ
โอ้นี่ไงสงสัยเขากำลังรอขึ้นเครื่องบินใช่หรือเปล่าคะ
รอขึ้นเครื่องบินอยู่เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะรอขึ้นเครื่องบินอยู่ค่ะ
อ๋อเครื่องบินฉัน delay น่ะ
โอ้อะไรนะเครื่องบินยังไม่มาเหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะ
สวัสดีค่ะคือว่าพวกเรามาส่งของนะคะ
อืมทำไมทำไมกันเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องบินแล้วฉันจะไปไงฉันรีบนะจะบอกให้
ฮะอะไรนะคะเครื่องบินทำไมนะคะไม่มีเครื่องบินงั้นเหรอ
ก็เครื่องบินไม่มีนะสิ
ทำไมไม่มีเครื่องบินน่ะ
ฉันก็ไม่รู้ถามไปพนักงานก็ตอบไม่รู้เรื่องเลย
คือว่าตอนนี้เครื่องบินยังไม่มาเพราะว่ายังไม่มีแอร์โฮสเตสนะคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะครับ
ก็ถ้าไม่มีแอร์โฮสเตสก็ไม่มีคนที่เขาขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะสิคะ
โอ้เดี๋ยวผมไปเป็นให้เองก็ได้แอร์โฮสเตสอะไรเนี่ย
โอ้ทำไมอ่ะแล้วอย่างนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
หมายความว่าเครื่องบินลำนี้ก็จะออกไม่ได้เพราะไม่มีแอร์โฮสเตสหรอ
โอ้อย่างนี้ไม่ดีแน่นอนงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจด้านบนก่อนดีกว่าว่าเครื่องบินไม่มีจริงหรือเปล่า
เครื่องบินมาแล้วเหรอพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องขึ้นไปสำรวจดูก่อนงา
งั้นก็ขึ้นไปเลยเร็วๆเข้า
บอระวังให้ดีนะตรงนี้เป็นบันไดเลื่อนนะ
บูบูบู
เฮ้ออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่มีเครื่องบินจริงๆด้วยแฮะ
เอาแล้วไม่มีเครื่องบินแล้วเราจะแล้วเราจะไปยังไงจะส่งของยังไงเนี่ย
อันนี้ไงนี่ไงอันนี้เป็นทางเดินโอ้ไม่มีเครื่องบินจริงๆด้วยทำไงดีพวกเรา
อันนี้มันเป็น portal link ที่ใช้เดินขึ้นเครื่องบินนี่นะ
ใช่แล้ว โอ้แย่แล้วสิแบบเนี้ย
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนขอคิดดูก่อน มาทางนี้แล้วเข้าเดี๋ยวขอไปบินดูรอบๆสนามบินเผื่อเครื่องบินเขาจะถูกแอบซ่อนอยู่ก็ได้นะ
เครื่องบินจะไปถูกแอบซ่อนอยู่ได้ยังไงกันนะ
<laughs> เผื่อจะตกหลุมอากาศไงพวกปีก
อืมจะตกหลุมอากาศแล้วจะไปอยู่บนอากาศงั้นเหรอ
มาเร็วเข้าโบเดี๋ยวฉันขอไปบินดูเครื่องบินก่อนดีกว่านะ
บู
โหตรงนี้มีน้ำพุด้วยแฮะ
โหน้ำพุที่นี่แรงมากเลยนะดูดิ
มาเร็วเข้าฝั่งนี้นี่ไงมีแต่สนามบินของจริงเครื่องบินไม่มา
แล้วเครื่องบินไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ
อืมหรือว่าไม่มีแอร์โฮสเตสเขาก็เลยไม่มีเครื่องบินงั้นเหรอ
ไม่มีแอร์โฮสเตสทำไมถึงบินไม่ได้ถ้าไม่มีกัปตันที่เป็นคนขับน่าจะบินไม่ได้มากกว่า
น่าจะไม่มีทั้งหมดงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนมีความคิดอะไรหลายอย่างแล้ว
หมายความว่าไง
เดี๋ยวพี่ฝนไปเป็นแอร์โฮสเตสเอง
แล้วใครจะไปเป็นคนขับเครื่องบินน่ะ
<laughs> พี่เอกอ่ะ
พี่เอกขับเป็นแต่เฮลิคอปเตอร์อ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปตามคนที่ขับเครื่องบินเป็นก็แล้วกัน
ใครกันนะ
อ่าต้องเป็นคนคนนั้นแน่นอน
คนคนนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วต้องเป็นคนคนนั้นแน่นอนมาพวกเราเราจะต้องไปตามแอร์โฮสเตสแล้วก็ไปตามนักบินมาขับเครื่องบินดีกว่า
คนคนนั้นคือใครกันนะ
คนคนนั้นก็คือเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวพาไปด้วย
ใช่ <laughs> ถอยหลังไปไม่ได้
ถอยหลังทำไมเนี่ย เอาก็เดินหน้าดิ
อ่าต้องเดินหน้าแบบนี้ใช่เปล่า
เดินหน้าเอาแล้วทำไมลงทางเข้า
ลงทางไหนอ่ะ
<laughs> มันต้องลงทางออกอีกฝั่งไม่ใช่เหรอ
เอางั้นเหรอ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่มีรถลงได้มั้ง
ไม่เป็นไรเราขับมาแล้ว
ระวัง
ระวังหล่นนะอื
ระวังหล่นดิ
อมาแล้วโอ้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 เกือบไป
พี่เอกคิดว่าจอดส่งพี่เอกลงตรงนี้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาด้วยกันพี่ฝนขับรถได้แน่นอน
โบโบโบ
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าน่ากลัวพี่ฝนขับอ่ะ
ไม่น่ากลัวหรอกนี่ไงเราจะไปตามหาคนขับเครื่องบินมาแล้วคนนี้แหละ
ผอเนี่ยนะ
ถูกต้องล่ะ
ผอเขาขับเครื่องบินเป็นด้วยเหรอ
อ๋อขับเป็นแน่นอนเป็นนักบินมือหนึ่ง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็พี่ฝนให้เขาเป็นนักบินมือหนึ่งไง
หมายความว่า
ผอคะคือว่าวันนี้ไม่มีคนขับเครื่องบินผอไปเป็นคนขับเครื่องบินให้หน่อยนะคะ
อ๋อแค่เครื่องบินเหรอได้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 
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เออยานอวกาศผอก็ขับมาแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยเห็นหรือเปล่า
อืมใช่แล้วเพราะว่าเจ้ารองผอนะให้ผอขับไปส่งให้รอบที่แล้วไง
<laughs> ขับอะไรนะขับยานอวกาศไปส่งข้างนอกงั้นเหรอคะ
ใช่เขาไปคุยกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์เขาที่อีกดาวหนึ่งอะ
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้เนี่ยพี่เอกเป็นคนขับเครื่องบินเป็นนักบินมือสองนะ
ฮะนักบินมือสอง
ใช่เป็นนักบินคนที่สองไง
อ๋อฟังแล้วแปลกๆงง
เป็นนักบินคนที่สองเพราะว่าคุณผอเขาเป็นนักบินคนที่หนึ่งต่อจากนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะต้องตามเพื่อนคนอื่นมาเป็นแอร์โฮสเตสด้วย
ๆเขาเรียกว่าผอเป็นกัปตันแล้วเพกเป็นรองกัปตันนะเปล่า
อ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืมงงเลยเอ้า
เดี๋ยวฉันจะเป็นแอร์โฮสเตสให้ก็แล้วกันแต่ว่าฉันนั่นนะขอเป็นชุดสีม่วงนะจ๊ะเธอ
แล้วหัวหน้ารู้ได้ไงว่าเราจะชวนเป็นแอร์โฮสเตสครับ
อ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้มาตั้งนานฉันรู้มาตั้งแต่ตอนเรื่องแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนนี้คนนี้สีอะไรดีอ๋อรู้แล้วสีเหลืองดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนเราอีกคนนึงอ่ะเป็นสีส้ม
ให้ใครเป็นสีส้มอ่ะ
นี่ไง
ว่ายังไงกันเหรอจ๊ะ
คือว่าวันเนี้ยเธอจะต้องไปเป็นแอร์โฮสเตสกับฉันเหมือนกันนะ
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีสีส้มดีกว่า
โอเคส้มนี่ก็สวยดีนะ
เออ น่ารักชะมัดเลยมามิจังเดี๋ยวมามิจังเป็นแอร์โฮสเตสสีแดงนะ
อืมใช่แล้วมามิจังต้องเป็นสีแดง
ถูกต้องเพราะว่าพี่ฝนจะเป็นสีชมพู
ฮะ
ใช่พี่ฝนจะเป็นแอร์โฮสเตสสีชมพู
อ๋ออ่ะแล้วพี่ฝนไม่เปลี่ยนชุดไงอ่ะ
ยังก่อนนี่ไงเดี๋ยวมาชวนเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารอบเดียวแล้วก็ไปได้เหรอ
อ๋อแล้วอ้อยก็เป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วฉันคือสีฟ้าจ้า
โอ้โหนี่จะครบสีแล้วเนี่ย
ต่อไปคนคนนี้ก็จะต้องเป็นผู้ดูแลที่อยู่บนเครื่องบิน
ได้เลยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตำรวจเป็นตำรวจเครื่องบินค่ะ
ให้เป็นตำรวจสนามบินเลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะ
มาทางนี้เร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ปัญหาคือทุกคนจะนั่งรถเราไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่ต้องนั่งรถไปหรอกเดี๋ยววิ่งไป
ให้วิ่งไปเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวจะต้องวิ่งไปเพราะว่าที่เมืองซากุระเนี่ยเขายังไม่มีรถเมล์
เขาไม่มีรถเมล์โดยสารประจำทาง
ใช่เขายังไม่มีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่ฝนจะเป็นแอร์โฮสเตส สีฟ้า
สีตกลงสีอะไรกันแน่
อ๋อไม่ใช่เออลืมไปสีชมพู
ตกลงวันนี้จะเป็นสีชมพูนะ
<laughs> สีชมพูแล้วก็สีฟ้าด้วย
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
อ่ะ
อาจจะมีสองสีนี่สีชมพูอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ต้องชมพูนี้
นั่นชมพู
แล้วก็สีฟ้า
แล้วก็สีฟ้า
แน่แบบนี้เลยโอ้โหอย่างสวย
อือหือ
แน่เหมาะกับการเป็นแอร์โฮสเตสมากเลย
ออกมาได้ยังเพื่อนรอกันอยู่เต็มหน้าบ้านแล้ว
หาเพื่อนรอแล้วเหรอ
เขาบอกว่าไปได้แล้ว
ให้ไปได้แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังพาไป
มาเร็วๆเข้าพี่ฝน
นี่ไงโอ้โหเพื่อนมายืนรอหน้าบ้านเยอะจริงๆด้วยแฮะ
เขายืนรออยู่ต้องนานแล้วอ่ะ
จริงเหรอ <laughs> ยืนรออยู่ตั้งนานแล้วจริงเหรอ
อุ้มฉันไปด้วยฉันวิ่งตามใครไม่ทันเลย
อ่ะมาปุ๊บปิ๊กเดี๋ยวฉันอุ้มนายไปเองโบ้ไปไหนเนี่ยโบ้
โบโบโบ
โบ้มาแล้วเข้าเดี๋ยวพวกเราวันเนี้ยนะจะขึ้นเครื่องบินไปทั้งหมดทุกคนเลย
หมดทุกคนเลยเนี่ยนะ
ใช่หมดทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วพี่คนนี้เข้ามาทำไมอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะฉันต้องการขึ้นเครื่องบินฉันต้องมาเร่งที่เธอแล้วเธอเป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วค่ะพวกเราเป็นแอร์โฮสเตสมีหลายคนแล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ
อืมงั้นก็ดีเลยรีบๆไปเร็วๆเข้าฉันจะต้องไปต่างประเทศ
ต้องไปต่างประเทศเดี๋ยวพวกเราจะต้องไปส่งของเหมือนกัน
พี่ฝน
ฮะว่าไงเหรอ
แล้วพี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ
เปียกก็วิ่งอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
ไหนอยู่ข้างๆ
<laughs> วิ่งอยู่ข้างๆนะพอดีจอไม่พอ
อ๋องั้นรีบไปเร็วๆเข้าตอนนี้เครื่องบินน่าจะมาจอดรอเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ไงเครื่องบินมาแล้วโอ้โห ดูนี่สิเครื่องบินลำใหญ่โตมากเลย ทุกคนไปไหนแล้วอ่ะ
ทุกคนจะขึ้นมาได้ไงยังไม่ได้เอาเข้าแอร์ลิงก์เลย
มาแล้วทุกคนขึ้นมาได้เรียบร้อยเดี๋ยวนั่งก่อนก็แล้วกัน
อ่าทุกคนไปนั่งที่กันได้เลยนะนั่งตามสบาย
เชิญนั่งได้เลยนะคะ
ว่าแต่ว่า
ฮะว่าไงเหรอ
อ๋อนี่ไงจะถามว่าคนขับอยู่ไหน
นี่ไงพี่เอกเป็นกัปตันหมายเลขสอง
เขาเรียกว่ารองกัปตัน
อ่ะรองกัปตันส่วนกัปตันหมายเลขหนึ่งก็คือคุณผอ.ของเรา
อืมผอไปขับเครื่องบินมาจอดไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่ฝนขอดูความเรียบร้อยก่อนเอาแล้วทุกคนตอนนี้เครื่องบินกำลังตรวจสอบความเรียบร้อยโปรดนั่งประจำที่ด้วยนะคะ
ผู้โดยสารนั่งประจำที่หมดแล้วนะคะเหลือแต่แอร์โฮสเตสสามคนเนี่ย
จริงเหรอคะ
จริงส่วนคนที่เหลือนี่อยู่กันด้านหลังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อนอ๋อคนนี้ก็ยังไม่นั่งเลยนะ
จะนั่งได้ยังไงรีบเอาเครื่องบินออกได้แล้วฉันรีบนะดิฉันรีบ
อ๋อได้เลยค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำเครื่องบินออกแล้วค่ะ
อ๋อนั่งก็นั่งนะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อนก็แล้วการไปตรวจสอบความเรียบร้อย ทุกคนคะผู้โดยสารทุกคนคะเชิญนั่งประจำที่ได้เลยค่ะ
นั่งนอนแล้วนะครับ
ฝั่งนี้ไม่มีคนแฮะ เดี๋ยวก่อน
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะอาหารอาหารพร้อมหรือยังคะพวกเรา
อาหารก็พร้อมแล้วนะเตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้วแต่ต้องรอเครื่องบินขึ้นไปสักพักหนึ่งก่อน
อ๋อนี่ไงอาหารมีอยู่เต็มตู้เย็นด้านบนเรียบร้อยแล้วล่ะ
พี่ครับผมอยากได้ช็อกโกแลตอะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะต้องไปนั่งก่อนพอเครื่องบินขึ้นแล้วเราถึงจะเสิร์ฟอาหารนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปนั่งก่อนนะครับ
ได้เลยจ้ะ นี่เธอฉันว่าน่าจะถึงเวลาออกเครื่องบินแล้วในห้องน้ำเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นมีใครสักคนเลยพี่ฝน
ไม่มีใครจริงเหรอ
ไม่มีนะ
อ่าไม่มีก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้แอร์โฮสเตสตรวจความเรียบร้อยบนเครื่องบินแล้วจะไปนั่งแล้วนะคะ
ตึงตึง
ตึงตึง
ประกาศจากกัปตัน
กัปตันประกาศว่าไงอ่ะ
ให้ทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อย ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะเริ่มออกตัว take off นะครับ
ฮะเครื่องบินกำลังจะออกตัวแล้วเหรอคะ
พี่ฝนไปนั่งที่ก่อนเร็วพอจะเอาเครื่องบินขึ้นแล้ว
ฮะ อ๋อจริงเหรอ
จริง
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้านายหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะตอนนี้เครื่องบินกำลังจะออกแล้ว ตึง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 ประกาศประกาศตอนนี้คุณผอ.เขากำลังบอกว่าจะพาเครื่องบินออกจากออกจากอะไรนะ
สนามบินครับ
อ่าออกจากสนามบินแล้วค่ะตึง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 
โอ้ ตอนนี้เครื่องบินกำลัง take off นะครับ
เย้ดีจังเลยในที่สุดเครื่องบินก็ได้เดินทางออกจากสนามบินเรียบร้อยแล้ว